ดูนะ กดรูดปุ๊บ เห็นไหมเส้นติดเลย เส้นติดเลยเห็นไหมครับทุกคน เสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วเห็นไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่อง Legacy ครับผม วันนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับผม ผมจะมา retopo หน้าคนนะครับผม โดยเทคนิคที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับผม จะเป็นโปรแกรมของ maya นะครับผม ซึ่งเราจะใช้ quad draw นะครับในการทำงานนะครับผม แล้วเราจะมาสอนเทคนิคในการ retopo นะครับผมว่าเหตุผลอะไรนะครับทำไมเราต้องวิ่งเส้นแบบนี้นะครับ ช่วงปากทำไมต้องเป็นแบบนี้ ช่วงตาทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับว่าทำยังไงนะฮะให้ workflow การทำงานเราเนี่ยเบาที่สุดนะครับผมจะได้ retopo กันได้ง่ายๆนะครับโอเคครับก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับผม ไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่หน้าตาของมายาทุกคนนี่คือโมเดลที่เราจะทำการ retopo วันนี้ เห็นไหมทุกคนโอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็คลิกที่โมเดลนะครับ แล้วเราก็ไปคลิกที่แม่เหล็กชิ้นนี้ครับตัวนี้นะตัวขวาสุดให้เป็นการ snap นะครับผม snap อะไรนี่คือชื่อบอกนะครับว่าเราจะ snap polygon ชิ้นนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ ถ้าเรามี polygon หลายชิ้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนมันตรงนี้ได้นะทุกคน โอเค หลังจากนั้นครับเรามาที่ quad draw ครับผมอยู่ตรงนี้นี่คือคำสั่งนะฮะคีย์ลัดของมันนะฮะ shortcut อยู่ตรงนี้หรือเรามาที่ modeling ครับ modeling toolkit มันจะอยู่คำว่าตรงนี้ครับ quad draw แล้วคลิกเข้าไปเลย จากนั้นเมาส์เรานะฮะพอมันมาโดนโมเดลที่เราทำการแม่เหล็กไว้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ แสดงว่าไฟล์ตัวนี้มันเราพร้อมที่จะ retopo มาแล้วครับ ต่อมานะครับ retopo เนี่ย อันดับแรกนี้เทคนิคของผมนะ ผมก็จะใช้ retopo ส่วนที่เป็นวงกลมก่อนนะทุกคน เพื่อให้หาเส้นรอบวงกลมแต่ละส่วนก่อน ผมก็จะทำจากตานะครับผมนะฮะ แล้วทำจากรูจมูกนะครับผมวงรอบปากนะครับ และสุดท้ายผมก็จะมาทำส่วนของหูนะครับผม ซึ่งหลักการนะครับ เส้นแต่ละเส้นเนี่ยมันควรวิ่งรอบกรามมันด้วยนะทุกคน เหตุผลในการที่เราต้องวิ่งเส้นแบบนี้นะทุกคน เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของ weight นะครับผม คนที่จะไปทำ rigging นะฮะ ถ้าเกิดอยากจะให้แอนิเมชันของเรานะครับผมขยับแล้ว polygon นะเส้นได้ธรรมชาตินะทุกคน มันจะไม่ยับ มันจะไม่บี้นะครับผม เราต้องทำงานนะฮะ เข้าไปตาม shape นะครับผม ซึ่งลักษณะของโมเดลออร์แกนิกของเราเนี่ยที่เป็นหน้าคนแบบนี้ไอ้ช่วงที่เป็นกรามนะฮะเนี่ยช่วงนี้เราก็ควรที่จะให้เส้นนะฮะมันวิ่งแบบนี้นะครับทุกคน เราไม่ควรที่จะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ เพราะไม่งั้นเชื่อมรอยเส้นตรงนี้เวลาเนี่ยเราอ้าปากเนี้ยขยับเห็นไหมฮะตรงนี้มันเป็นจุดหมุนนะ ถ้าเราเส้นมันวิ่งไม่ถูกนะครับผม ตรงนี้มันก็เกิดรอยยับขึ้นมาครับ ต่อมานี่ให้ดูตรงตานะทุกคน ลองเราลองมาดูที่ตานะครับผมเนี่ยตาของโมเดลนะ เห็นไหมครับ ว่าจริงๆเส้นของเรานะครับผมเราควรที่จะวิ่งนะฮะเป็นแบบนี้ ผมเคยนะรับงานต่อจากคนอื่นมาฮะเขาก็วิ่งเส้นอยู่สองเส้นนะเป็นแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูเลย คลิกเข้าไปคลิกเข้าไปนะฮะเป็นสี่จุดนะเราการกด shift ครับ กด shift มันจะสร้าง polygon มาชิ้นหนึ่งแล้วกดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมันการกดแบบนี้ นะผมเพิ่มจะเป็นตัวอย่างให้เนี่ยบางคนนะครับผมเห็นไหม จุดหมุนนะทุกคน จุดหมุนนะฮะตรงช่วงตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตาหรือจะตรงปากนะครับเวลาอ้าเนี่ยเนี่ยการ relax ของเส้นนะครับผมอย่างเงี้ยไม่ผ่านนะทุกคนต้องกลับไปทำใหม่นะฮะ พวก rigging เขาก็จะให้โมเดลไปทำมาใหม่นะครับดูนะครับทุกคนเพราะว่าเส้นนะเวลาเรากระพริบตาเนี่ยเส้นมันจะเกิดความช้ำนะครับทุกคนตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะงอได้นะครับทุกคนเพราะว่าเวลาการคำนวณของมันในการ weight เนี่ยค่า weight มันจะไปอยู่ของจุดของ vertex นะครับทุกคนจุดไหนนะครับที่มีการเคลื่อนไหวหรือใช้งานเยอะๆจุดนั้นก็ต้องเป็นเส้นค่อนข้างที่จะเยอะมีรายละเอียดมากกว่าจุดอื่นนะครับผม ตรงตานะครับผมต่อมาเป็นตรงจมูกครับ เราคลิกนะฮะคลิกคลิกคลิก เราก็พยายามสร้างนะครับผมให้จมูกนะเป็นวงกลมนะครับผม เป็นวงกลม ทุกคนจะสังเกตนะว่าตอนนี้โมเดลผมเริ่มหนักแล้วทำงานไปได้สักพักต้องล้าง history บ่อยๆนะทุกคน มันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งจริงๆแล้ว workflow เนี้ยผมอะ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เอางานที่ใหญ่ขนาดนี้และหนักขนาดนี้มา retopo นะทุกคนผมจะต้องมา retopo ในโปรแกรม ZBrush ก่อนเพราะเราปั้นมาจาก ZBrush เนาะเรา retopo ใน ZBrush ก่อนนะครับผมแล้วเราทำเป็นตัว low แล้วไป project กับตัว high ทีเพื่อเอารายละเอียดมานะครับมันก็จะง่ายนะครับผมแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะ แต่วันนี้จะมาสอนเครื่องมือเฉยๆแล้วก็หลักวิธีการทำงานว่าทำไมเราถึงต้องวิ่งเส้นแบบนี้ครับ ต่อมานะครับผมเนี่ยตรงกรามเนี่ย เนี่ยเราวิ่งเส้นไปเลย จะขึ้นโครงเราจะขึ้นโครงไว้คร่าวๆก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม เวลาโมเดลเขาอ้าปากเส้นตัวนี้ก็จะได้ช่วยนะครับผมทำให้ shape โมเดลเราไม่เสียนะเวลาเกิดการเคลื่อนไหวนะครับเพราะโมเดลเราต้องใช้ส่วนนี้ในการพูดถูกต้องไหมทุกคน ตรงนี้ต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ ไปเลยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆตอนนี้ไฟล์ผมเริ่มหนักแล้วนะทุกคนเห็นไหมว่ามันจะเริ่มหนืดเริ่มอะไรเงี้ยเราต้องหัดล้าง history บ่อยๆนะครับทุกครั้งที่เรากดนะครับผมมายามันจะจำค่าว่าเราทำงานนะครับ เราจะสังเกตได้จากตรงนี้ครับตรงไปดู channel เห็นไหมตรงเนี้ยตัว input เห็นไหมทุกคนว่าเราทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราต้องทำการล้าง history ครับปุ๊บเห็นไหมหายไปละแล้วเราก็จะสามารถ ทำงานได้ต่อครับ เห็นไหมมันก็จะไวขึ้นจากเมื่อกี้นิดนึงนะทุกคน แต่คราวเนี้ย ผมจะพาทุกคนมาดู workflow อีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าเรานะฮะไม่ควรที่จะทำงานผ่าน polygon แบบนี้เลยนะครับผมเราทำการคลิกที่โมเดลนี้นะเอาแม่เหล็กออกก่อน คลิกที่โมเดลนี้นะครับผมผมจะไปทำ คลิกที่โมเดลนะครับผมไปที่ Alembic Cache นะครับผม Export Selection to Alembic ครับคลิกเข้าไปหลังจากนั้นให้เราติ๊กตรงนี้ครับผม ถ้าเกิดเราติ๊กตรงพวกเนี้ยมันก็จะคำนวณนะครับผมว่าเราจะเอา cache ออกไป บางคนจะเป็นในเรื่องของเอฟเฟกนะครับผมพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยมันจะมีค่าแอนิเมชันนะฮะ โอเค เราก็สามารถที่จะเลือกข้างบนนี้แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์เลยโอเคผมทำไว้แล้วตัวหนึ่งผมก็จะเอาชื่อนี้แหละ แล้วเราก็กด export จบเลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็หายไปอันนี้คืออันที่เราทำนะเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปที่ Cache เหมือนเดิมครับไปที่ Alembic Cache มาที่ Import Cache ครับ เราก็เลือกตัวเมื่อกี้เลยเรา import export มาปุ๊บ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นโมเดลที่เอาเข้ามาเดี๋ยวผมลบนี่ก่อนผมลืมไปว่าผมเอาเข้ามาแล้ว โอเคก็คือตัวนี้นะครับผมเราทำการ เอามาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะ ทำงานต่อจากนี้เลยให้เราคลิกที่นี่เราต้องคลิกที่นี่ก่อนนะไป snap ก่อนไปนี่ก่อน เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ object นะครับผมอันเดิมที่เราเป็น surface สร้างมานะฮะให้เป็น polygon เนี่ยแล้วเราก็ไปที่ quad draw ครับ ตรงนี้โอเคนะทุกคนแล้วเราก็ทำงานต่อจากเดิมเลยอ่ะ ผมก็ทำที่จมูกเห็นไหมทุกคนสังเกตไหมว่ามันลื่นขึ้นเห็นไหมครับมันเบาขึ้นเยอะนะครับทุกคน อ่า นี่ครับไป อ่ะผมจะไม่ retopo ทั้งหมดหน้านะผมผมมาพูดนะครับผมเพราะว่าขั้นตอนจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมทุกคนผมจะสอนใช้เครื่องมือดีกว่านะอ่าคราวนี้เส้นนี้ อ่าสมมติถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับผมแล้วกด shift เห็นไหมมันก็จะ snap ตรงนี้ได้แล้วเราก็ตรงนี้มันมีจุดของมันละเราก็สามารถจะกด shift เพื่อเชื่อมมันได้เห็นไหมทุกคนปึ๊บ ตรงนี้นะสมมติผมจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป เนี่ยแล้วคราวเนี้ยเส้นเห็นไหมทุกคนมันวิ่งแบบมันไม่สม่ำเสมอถ้าเรามานั่งจัดอย่างเงี้ยเราก็ลำบากใช่ไหมครับ สมมุติมันเป็นแบบนี้เราให้ทำการกด shift ครับ กด shift เข้าไปนะตรงที่มีแล้วแล้วก็ก็ถูมัน เห็นไหมฮะเส้นมันจะทำการคลายตัว relax นะครับผมให้ได้มากเท่าให้ได้มากที่สุดนะทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมถ้าเราลากตรงนี้มานะเห็นไหมเราก็สามารถที่จะลากมาได้เลยทั้งได้ทั้ง edge นะครับได้ทั้ง vertex นะครับผม เห็นไหมว่าเนี่ยมันมันไปจุดต่อจุดนะครับผมแต่คราวนี้ระหว่างทางอ่ะมันจะกลายเป็นเส้นตรงนะทุกคนเราสามารถที่จะกด Control นะครับผมกด Control มันจะเพิ่มเส้นเข้ามาแล้วก็กดคลิกครั้งหนึ่งครับปึ๊บ เห็นไหมไอ้จุด vertex เนี้ยมันก็จะไป snap กับข้างบนนะครับผม นี่แล้วเส้นนะครับผมมันสามารถที่จะจิ้มตรงนี้ได้นะทุกคนเห็นไหมมันก็จะ merge กันเลยปุ๊บเห็นไหมเกิดการ snap ทุกคนจะเห็นว่าเส้นไหมมันไม่สวยนะทุกคนแล้วก็กดเหมือนเดิม shift นะครับผมแล้วก็กด relax ได้เลย ซึ่งการ relax เนี่ยนะครับผมเราสามารถใช้เทคนิคของ soft selection ได้นะครับโดยการกด B เห็นไหมฮะมันก็จะขึ้น vertex มากด B เข้าไปครั้งหนึ่งนะครับผมค้างนะครับผมแล้วก็ทำการลูด นะครับผมในคลิกซ้ายลูดนะครับผม เห็นไหมมันจะขยับขยายสมมติเราเอาประมาณนี้แล้วเรากด shift ครับผมมันก็จะไปทั้งหมดทั้งแผงแล้วนะทุกคน เอาเอาให้เละก่อนอ่านี่ปุ๊บแล้วก็กดเห็นไหมมันทำการ relax เส้นที่อยู่ตรงกลางนะตรงปลายมันจะไม่สามารถควบคุมได้มันจะเป็นการ snap ไว้ติดไว้กับที่อยู่แล้วนะครับทุกคนเนี่ยกด shift ปุ๊บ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  เป็นไง เป็นไง เห็นไหมทุกคนเห็นภาพไหมครับผม ต่อมาทุกคนอันนี้อีกเทคนิคหนึ่ง นะครับผมในวันนี้ที่ผมจะมาบอกทุกคนนะครับผมสมมติสมมตินะครับเราจะสร้าง retopo แขนตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมเราจะทำจุดต่อจุดนะ สมมติผมจะทำตรงนี้เลยไกลขนาดนี้เลย ทำใกล้ๆก่อนก็ได้ใกล้ๆตรงนี้ นี่ snap ไปนะครับผม snap จุดนี้ไป snap จุดนี้ไป ไหนหาหาหาเหลี่ยมมันเราต้องหาเหลี่ยมให้มันด้วยนะบางทีโปรแกรมมันคำนวณไม่ถูกนะทุกคน สมมติผมขออีกเพิ่มอีกจุดหนึ่งปุ๊บ หาก่อนอยู่ไหนจุดตรงนี้ปุ๊บโอเค หลังจากนั้นนะครับทุกคน ให้เรานะครับ คลิกที่ vertex นะครับผม กดเลขสี่นะเพื่อดู wireframe ตัวนี้นะครับผม ต่อมานะนี่คือเทคนิคนะฮะความลับของมันเลยนะทุกคนว่าเราสามารถที่จะทำงานผ่านเครื่องมือแบบนี้ได้นะทุกคนใครดูคลิปนี้นะครับผมก็ต้องเปลี่ยน workflow เป็นแบบนี้นะ โอเคเราก็ลากนะครับผมคุมตัวนี้สองอันนี้นะลากมาเลยครับ ลากมาเลย เห็นไหม มันจะลากมาละ มันจะเป็นเส้นตรงนะครับทุกคนเห็นไหมจุดต่อจุดนะสมมติผมจะเอามาถึงนี่ ถึงแค่นี้พอเส้นบี้ละขี้เกียจมานั่งจัด <laughs> อ่ะสมมติผมจัดเรียบร้อยละนี่คือความลับของมันนะครับทุกคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างสี่เหลี่ยมทีละสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจุดไปจนจบแขนนะทุกคนมันเสียเวลานะทุกคนมันช้ามากซึ่งเทคนิคในวันนี้ผมจะสอนแบบนี้เลยเราไปนี่นะครับใช้เครื่องมือ multi-cut นะครับผม ดูนะ กดรูดปุ๊บเห็นไหมเส้นติดเลย เส้นติดเลยเห็นไหมครับทุกคนเสร็จแล้ว นี่คือเสร็จแล้วเห็นไหมครับ เสร็จเลย มาดูเครื่องมือต่อมาเห็นไหม กดตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมทุกคน มันเสร็จแล้วอ่ะ มันไม่ต้องมานั่งสร้างทีละ face ทีละ face แล้วมาเชื่อมกันนะทุกคนเราสามารถที่จะเริ่มจากหัวนะครับผมและเราสามารถจะเริ่มจาก ท้ายไปหัวนะครับผมแล้วเราก็สามารถสับตรงกลางได้นะฮะตรงช่วงระหว่างมันได้นะทุกคนตรงเส้นนั้นก็จะ snap ติดกันเลยเห็นไหมครับ ง่ายไหมทุกคน มาผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับผมที่ผม retopo ไว้แล้วนะทุกคนมาเพราะว่าถ้าผมจะมาสอนทุกคนแบบนี้มันคงเสียเวลาให้ได้เข้าใจคอนเซปต์เพราะว่าเครื่องมือมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับผมคอนเซปต์ก็มีอยู่แค่นี้ นะฮะคงจะสามารถที่จะสร้างผลงานได้แล้วแหละ และนี่ก็คือโมเดลที่ผมจัดการมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ทุกคนจะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะ นี่เราเราลองมาเช็คนะทุกคนจากเส้นโมเดลขนาดนี้ไปที่ Display นะครับผมมี Head up to Display มาที่ Poly Count ครับ มันก็จะสามารถที่จะบอกรายละเอียดทั้งหมดของโมเดลชิ้นนั้นนะฮะเป็น mesh ชิ้นนั้นไป ตรงช่วงข้างหน้านี่คือทั้งเป็นของ scene นะครับผมที่เราเปิดอยู่นะเนี่ยที่มันแสดงผลอยู่ แต่ถ้าเกิดช่วงหลังนี่คือโมเดลที่เราทำการ select นะครับผม ทำทำการคลิก ผมเอาตัว low ออกปึ๊บ นี่ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่คือเส้นเท่าไหร่ หน่วยนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสามแสนนะ เหลือ เหลือหกพันไม่ถึงหกพันทุกคน เห็นไหม รายละเอียดนะครับ แต่ผลลัพธ์ดู เดี๋ยวปิดนี่ก่อน ผลลัพธ์มา ดู เห็นไหม ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะทุกคน ส่วนไอ้ detail เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวเราไปใช้เทคนิคของ อ่า normal กับ displacement นะฮะ ในการทำงานแทนนะทุกคน เนี่ย แล้วคราวนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเส้นที่เราว่าถึงกันนะ นี่ เห็นไหมว่าปาก เห็นไหมครับทุกคน มันควรที่จะมีเส้นนี้นะครับ เห็นไหม เส้นนี้นะครับผม ปากมันควรที่จะมีเส้นนี้เลย นะครับ เป็นจุดศูนย์กลาง เป็นจุด หมุนของมันเห็นไหม ลูกตา เห็นไหมครับผม เห็นไหม เส้นรอบวงของหูนะ ทำการ select เนี่ย มันจะต้อง loop กันนะทุกคน ถ้าเรา retopo ถูกมันจะต้อง loop กันนะครับ นะ retopo คางเนี่ย เห็นไหม เราเลือกมันก็ต้อง loop กันนะครับ อ่า รอบวงปาก อันนี้ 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 นี่นะ ถูก ถูกนะ รอบตา อันนี้ เห็นไหม ทุกอย่างนะครับผม มันจะต้อง loop กันนะ ในช่วงที่เป็นวงกลมนะครับ อ่า รูจมูกก็ได้ ตรงนี้ นี่ ช่วงนี้ ปาก ช่วงนี้ นี่แถมให้เลย อ่ะ นี่ด้วย นี่นะครับผม นี่คือจุดสำคัญนะครับ จุดใหญ่ๆนะครับผม ที่อยากจะให้ อ่า คำนึงถึงนะทุกคน เห็นโมเดลนะทุกคน เห็นไหม สังเกตได้ง่ายๆนะครับผมว่าตรงไหนที่มีการใช้งานเยอะๆ เส้นตรงนั้นจะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะ เช่นรอบปากนะครับผม รอบตานะฮะผม แล้วก็มี detail ตรงจมูกนะครับผม นี่ และส่วนตัวเห็นไหม ไม่ค่อยได้ใช้งานเห็นไหมทุกคน มันก็จะน้อยลงไปนะฮะ เพื่อจะประหยัดเส้นตรงนั้น ไม่งั้นทั้งตัวมันก็จะเยอะลงไปอีกนะครับผม นี่ โอเค ครับผมเป็นไงบ้างครับทุกคนหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมก็เทคนิคนะฮะในวันนี้ที่เราเอามาทำกันเนี่ยก็จะเป็นโมเดลนะครับผมเอาเข้ามาในโปรแกรม maya แล้วทำการ quad draw นะครับผมในการทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่แนะนำนะให้ใช้โมเดลที่มีขนาดเกินล้านขึ้นไปมาทำงานแบบนี้ฮะมันก็จะทำงานให้เครื่องเราเนี่ยหนักขึ้นนะครับผมก็จะทำงานให้เราได้ช้าลงนะครับซึ่งผมก็บอกวิธีการแก้ไขคร่าวๆแล้วนะทุกคนจริงๆแล้วโมเดลชิ้นนี้จะเป็นขนาดที่หกล้าน face นะทุกคนตอนนี้ผมก็ลดมาให้เหลือแสนกว่านะฮะแล้วเอามาสอนทุกคนนะครับผมเพราะว่ามันจะหนักมากๆนะทุกคนเพราะจริงๆแล้ว workflow นะครับผมถ้าเป็นโมเดลที่เยอะขนาดนี้มี detail ขนาดนี้เนี่ยผมจะทำการ retopo ในโปรแกรม ZBrush ก่อนนะครับผมเพราะว่าในโปรแกรม ZBrush เนี่ยก็สามารถที่จะเรียบเรียงเส้นนะฮะเราสามารถไกด์ได้ว่าตรงไหนจะเอามากเอาน้อยนะครับผมทิศทางของมันเราสามารถที่จะควบคุมมันได้ทั้งหมดนะครับผมอันนี้คือที่ผมทำมานะแต่วันนี้ผมก็จะมาสอนในโปรแกรม maya นะครับผมแล้วก็บอก workflow แล้วกันว่าถ้ามันหนักเราจะสามารถแก้ไขมันได้ยังไงครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องนะครับอย่าลืมนะว่าเส้นนะครับควรที่จะวิ่งนะฮะเราจะเริ่มทำจากส่วนที่เป็นวงกลมลักษณะที่เป็นวงกลมก่อนนะครับผมก็ช่วงลูกตานะครับผมปากจมูกแล้วก็หูนะครับผมช่วงนี้นะแล้วลงมาส่วนท้ายก็คือช่วงคอนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมในเรื่องของเส้นนะครับผมปากนะฮะตรงนี้ควรที่จะมีเส้นกึ่งกลางนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อจะให้คนที่ทำ rigging นะ paint weight นะครับผมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมเวลาที่โมเดลเราการขยับก็จะดูธรรมชาติมากขึ้นนะครับเส้นมันก็จะวิ่งในถูกสัดส่วนของมันที่ถูกต้องนะครับผมไม่งั้นโมเดลเวลาเราขยับเงี้ยเส้นมันจะเกิดการช้ำนะผมเวลาเคลื่อนไหว reflect อะไรมามันก็จะบี้กันไปมันก็จะไม่สวยไม่สมบูรณ์นะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคลิปนี้ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนจริงๆแหละสำหรับวันนี้ Legacy บ๊ายบายครับ